สวัสดีครับชาวราศีกุมภ์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้เกิดในลัคนาราศีกุมภ์หรือชาวราศีกุมภ์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนเมษายน สองพันหกสิบหก นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรสำหรับตัวคุณกันบ้างก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอด Line ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya หรือ boopaya ห้าเก้า เขียนไว้กับหน้าจอเราก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกถ้าเห็นไพ่ลายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ลายเนาะ ไพ่ใบแรกสำหรับตัวตนของตัวคุณเองได้เป็นไพ่ไนท์ถือถ้วย Six of Cups แล้วก็เป็นไพ่ Hierophant เป็นไพ่เพจถือเหรียญนะครับเป็น Five of Cups สอง สองไม้แล้วก็ The Lover อ่ะมีไพ่หล่นลงมาสิบเหรียญ ไพ่ที่หล่นลงมาเป็นราชินีถือถ้วยนะครับมาดูไพ่ใบสุดท้ายกันเป็นไพ่หนึ่งถ้วยอิทธิพลใต้สำรับเป็นไพ่ Judgment ไพ่ค่อนข้างมีแนวโน้มทิศทางที่ดีมีไพ่เสียอยู่ใบเดียวนะครับนอกนั้นดีหมดเลยดังนั้นชาวราศี กุมภ์ลัคนากุมภ์นะครับบอกเลยว่ามีโอกาสที่จะมีความรักความสัมพันธ์ที่สดใสแน่นอนอยู่ที่ mindset ของคุณเท่านั้นที่อาจจะต้อง move on ให้ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลยนะครับรับแต่พลังงานด้านบวกเนาะภาพรวมของชาวกุมภ์ลัคนากุมภ์นะครับความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมีโอกาสที่จะมีความสุขความสมหวังความชื่นมื่นนะครับดีมากๆเลย นะครับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยมีโอกาสที่จะมีการลงตัวมีโอกาสจะมีการมีครอบครัวมีโอกาสที่คุณจะได้เรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ไปในทางแบบความรักที่จับมือกันไปนะครับมีโอกาสเจอ twin flame นะครับ soulmate หรือว่าเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ได้คู่นะครับที่ดีในการที่อาจจะแบบใช้ชีวิตร่วมกันมีโอกาสที่คุณจะมีความหวังนะครับกับความหวังใหม่กับสิ่งดีๆการตอบโจทย์ใน passion ดีๆนะครับความรู้สึกดีๆอะไรแบบนี้เป็นต้นเพียงแต่ชาวลัคนากุมภ์ราศีกุมภ์อาจจะต้องเยียวยาตัวเองสักนิดนึงสำหรับใครที่ยังมีปัญหาอุปสรรคที่ยังอาจจะยังไม่ลงตัวแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะต้องใช้เวลาอีกนิดนึงนะครับเพราะว่าเท่าที่ดูเนี่ยไพ่เนี่ยขึ้นมาเป็น negative เพียงหนึ่งใบก็คือไพ่ Five of Cups เขาเตือนว่าชาวลัคนากุมภ์อย่ายึดติดอยู่กับปัญหากับอุปสรรคหรือกับบางสิ่งบางอย่างที่คุณกำลังแบบกำลังโฟกัสอยู่ในปัจจุบันหรือในอดีตมากเกินไปให้คุณนะครับพยายามมองการไกลไปในระยะยาวถ้าคุณโฟกัสอะไรในระยะสั้น ไพ่ที่ดีทั้งหมดที่กองอยู่ตรงหน้าคุณเนี่ยนะครับมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดก็ได้ถ้าเกิดคุณนะครับมองอะไรในแบบรูปแบบพันตัวแต่ถ้าเกิดเรามองอะไรไปในระยะ long term หรือในระยะยาวเนี่ยคุณจะเจอเลยว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ยมีโอกาสที่จะมีความสุขความสมหวังความ happy ความชื่นมื่นกันได้และสามารถที่จะลงตัวกับความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันและกันได้และมีโอกาสที่คุณจะสามารถแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนแก้ไขสถานการณ์ได้ในสำหรับใครที่มีปัญหาและอุปสรรคนะครับกับความรู้สึกในสิ่งต่างๆที่ผ่านมานะเราก็ต้องค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆเรียนรู้กันไปปรับ mindset ใหม่ซะยังมีโอกาสที่ความรักของคุณจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งถ้าคุณยังเปิดใจยอมรับกับสถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะเยียวยาและผ่านพ้นมันไปได้ทีนี้เรามาดูกันว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรแล้วก็อยากจะชี้อะไรให้กับชาวกุมภ์และก็ลัคนากุมภ์กันบ้างไพ่เนี่ยขึ้นมาคือเป็นไพ่หกถ้วยหกถ้วยเนี่ยนะครับอาจจะเป็นการที่ตัวคุณเองอยากจะให้เขากลับมาหรือว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณอาจจะมีการ return กลับมาก็ได้เช่นกันนะครับการ return กลับมาครั้งนี้มันจะเป็นการ return ที่เป็นลักษณะที่ว่าบางทีแล้วมันเป็นจุดที่จะตัดสินนะครับว่าตัวคุณเองจะไปต่อหรือพอแค่นี้เพราะว่าอย่างนี้ครับการกลับมาของเขาไม่ได้แปลว่าเขากลับมาแล้วทุกอย่างจะเหมือนเดิมทุกอย่างจะดีเหมือนเดิมมันอาจจะดีกว่าเดิมก็ได้หรือมันอาจจะแย่กว่าเดิมก็ได้อยู่ที่ว่าตัวคุณนะนะครับเวลาเขากลับมาคุณคาดหวังกับเขาแค่ไหนถ้าคุณคาดหวังตั้งแต่แรกนะบอกเลยคุณจะพบกับความเสียใจคุณจะพบกับความรู้สึกที่สูญเสียความรู้สึกที่ไม่เป็นตัวของตัวเองนะครับไพ่ห้าถ้วยเกิดขึ้นพยายามมองการไกลไปในระยะยาวนิดหนึ่งนะครับกับในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกกับความรักความสัมพันธ์เพราะถ้าเกิดเขากลับมาสิ่งที่คุณควรทำคืออะไร ชดเชยในวันที่สูญเสียไปนะครับคำว่าชดเชยในวันที่สูญเสียไปคือพลัง พยายามให้พลังบวกกับเขามากๆ การให้พลังบวกแปลว่าอะไรหนึ่งคุณต้องรู้จักที่จะปรับและเรียนรู้กับเขาให้มากขึ้นเด็กถือเหรียญเด็กถือเหรียญขึ้นราศีธาตุดินราศีพฤษภกันแล้วก็มังกรนะครับถ้าเราพยายามเก็บเล็กผสมน้อยกับในเรื่องของโมเมนต์ความรักความสัมพันธ์ไปทีละเล็กทีละน้อยไม่ต้องแบบกลับมาปุ๊บก็แบบวางแผนและว่าจะทำนั้นทำนี่หรือว่าจะนู่นจะนี่จะจัดแกจะจัดแจงจะทำนั่นทำนี่เกินไปอันนั้นน่ะมันคือความคาดหวังแต่ถ้าเกิดเราไม่ได้คาดหวังเกินไปเราแค่แบบเออเขากลับมาเราก็พยายามทำทุกอย่างให้มันมีความสุขโดยการที่เราต้องพยายามปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะครับกับในเรื่องของความรู้สึกกับสิ่งต่างๆให้มันเป็นในทางเดียวกัน แล้วตัวคุณเองนะครับจะค่อยๆมีโอกาสของการเติบโต การพัฒนาจากเด็กถือเหรียญเนี่ยขึ้นเป็นถึงสิบเหรียญเลยแปลว่าคุณเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ความรักความสัมพันธ์ที่กลับมาแล้ว มีความสุขความสมหวังความชื่นมื่นถึงไพ่สิบเหรียญเลยทีเดียว บางทีเนี่ยนะครับชาวราศีกุมลัคนากุมเนี่ยอาจจะได้ลักษณะของความรักความสัมพันธ์ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงาน energy กับในเรื่องของความสุขความสมหวังจนถึงสิบเหรียญมันคือหมายถึงคุณจะสามารถมีความสุขได้มีความ happy ได้มีโอกาสที่จะมีการแบบได้รับของขวัญนะครับหรือมีโอกาสที่คุณจะได้ในเรื่องของ commitment หรือบางทีนะครับคุณอาจจะได้เรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่เกิดความมั่นคงโดยการที่อาจจะมีการมั่นหมายงานแต่งงานกันเกิดขึ้นก็ได้เช่นกันเพราะเขาอาจจะเหมือนกับว่ากลับมาแล้วนะครับถ้าเขามีความรู้สึกที่ดีแล้วคุณเติมเต็มความรู้สึกให้กับตัวเขามากๆอย่างที่เขาต้องการ คุณก็จะได้คะแนนแบบบวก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 ไปเลยนะครับ positive มาเต็มแบบนี้เป็นต้นเพราะว่าอะไรครับมีโอกาสที่คุณจะได้ลงเอยกันและกันได้ดีมากๆเลยนะครับแบบนี้เป็นต้นเพราะว่า lover แปลว่าอะไรครับคู่รักแปลว่าเราจะได้คู่รักของเรากลับคืนมาเราจะได้ soulmate เราคืนมาเราจะได้ twin flame ของเราคืนมาหรือบางคนอาจจะเพิ่งเจอก็ได้เช่นกันนะครับคุณอาจจะเพิ่งเจอกับคนที่เป็น twin flame เป็นคนที่เป็นความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะผูกพันกันในอดีตชาตินะครับประมาณนั้นกลับมาก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับทำให้เราอ่ะอาจจะมีความสุขความสมหวังร่วมกันทำให้เรามีโอกาสที่จะเจอกันและกันได้มีไพ่ใบนี้ The Judgment เกิดขึ้นด้วยบางทีอ่ะคุณอาจจะมีความสุขความสมหวังเข้ามาแบบกระทันหันนะครับเข้ามาแบบปุบปับฉับพลันมีโอกาสที่คุณจะปิ๊งรักเพราะอย่างที่บอกว่ามีโอกาสที่เขาอาจจะเป็นคู่ของคุณตั้งแต่แรกนะครับได้เข้ามาแล้วก็เจอเจอกันอะไรแบบนี้เป็นต้นก็ได้เช่นกันนะครับมีโอกาสที่คุณจะได้ปลดปล่อยพลังงานอะไรที่มันติดค้างอยู่ในใจอะไรที่มันเป็น negative นะครับเป็น toxic เป็นอะไรที่เหมือนกับว่าเรากำลังจมอยู่กับความรู้สึกที่มันแย่ๆเนี่ยคุณจะสามารถปลดปล่อยได้จากไพ่ judgment keyword ของ judgment คือการปลดปล่อยแต่เราเนี่ยนะครับคุณรู้ไหมครับว่าการที่เราจะหลุดพ้นจากพันธนาการได้ดีที่สุดคืออะไร การให้อภัยตัวเอง นะครับการรักตัวเอง การเห็นคุณค่าตัวเอง แล้วตัวคุณเองจะปลดปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างได้การที่เราให้อภัยตัวเองคือแปลว่าอะไรให้อภัยกับคนที่เรารู้สึกว่าเราโกรธ ถ้าเราไม่ให้อภัยตัวเองเราจะไม่สามารถให้อภัยคนอื่นได้เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าขนาดตัวเองยังไม่ให้อภัยตัวเองแล้วเราจะอภัยให้คนอื่นได้ยังไงถูกไหมครับนั่นคือสัจธรรม บางคนอาจจะไม่เข้าใจว่าทำไมเราต้องให้อภัยตัวเองด้วย เราไม่ได้ทำอะไรผิดทำไมเราต้องให้อภัยตัวเอง คำว่าให้อภัยตัวเองในที่เนี้ยนะครับ มันเป็นอภัยทานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะ การที่เราอภัยอโหสินะครับ ให้กับ ทุกคน นั่นก็คือหมายถึงว่าเราก็คือให้อภัยตัวเองนั่นแหละ ให้อภัยตัวเองที่จะไม่โกรธเขา ไม่เคืองเขา ไม่เอาผิดกับเขานะครับ หรืออะไรแบบนี้ก็ได้ เพื่อให้วิบากกรรมในสิ่งที่คุณเจอเจือจางหรือเบาไปหรือว่าหลุดพ้นจากกันได้แบบนั้นเป็นต้น ถ้าคุณไม่ต้องการเขา คุณก็ให้อภัยตัวเองที่จะไม่โกรธไม่เกลียดนะครับ แล้วก็ต่างคนต่างอยู่ไปก็แค่นั้นเองนะครับ ไม่ได้ไม่โกรธไม่เกลียดเราให้เราไปขอคืนดีไม่ใช่นะครับ แล้วแต่คุณ คุณจะขอคืนดีหรือไม่ขอคืนดีก็ได้ แต่การให้อภัยในครั้งเนี้ยมันแปลว่าเราจะไม่ถือโทษไม่ถือโทษโกรธเขาอะประมาณนั้น เพื่อให้เราหลุดพ้นจากวิบากกรรมกับความทุกข์กับความรู้สึกในสิ่งต่างๆ เพราะว่าถ้าเกิดเรายังไม่ปล่อยวาง เราจะยังรู้สึกว่าเป็น negative กับเขาตลอดเวลาแบบนั้นเป็นต้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยพยายามเปิดใจยอมรับนะครับกับทุกสิ่งทุกอย่าง มีไพ่หนึ่งถ้วยมา หนึ่งถ้วยมันคือความหวัง มันคือสิ่งที่ดี มันคือสิ่งที่มันเติมเต็มความรู้สึกสิ่งต่างๆได้นะครับ มันเป็นอะไรที่เราสามารถที่จะปล่อยวางได้ การที่เราจมทุกข์จมสุขอยู่กับอดีตหรือปัจจุบัน มันคือแผล มันคือ toxic มันคือปัญหา มันคืออะไรที่คุณรู้สึกว่ามันไม่โอเค แต่คุณจะจมมันอยู่ทำไม ในเมื่อคุณรู้ว่ามันไม่โอเค คุณก็พยายามมีความหวังใหม่ซะนะครับ หนึ่งถ้วยบางทีคุณอาจจะเจอคนที่ดีกว่านะครับ คุณอาจจะเจอคนที่เป็น twin flame นะครับ หรือเป็น soulmate ที่เข้ามา ถ้าเกิดคุณผิดหวังในปัจจุบันหรือในอดีต ให้คุณรักตัวเองเปิดใจยอมรับอย่าปิดกั้น แล้วตัวคุณเองอาจจะเจอคนที่ดีกว่าเข้ามา เป็น twin flame เป็น soulmate ขอพูดอีกครั้งหนึ่งว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้ค่อนข้างสูงมาก เพราะมันมีไพ่ดีขึ้นมาหลายใบเหลือเกินนะครับ มันเลยทำให้ความทุกข์ความสุขของคุณเนี่ยมันมีโอกาสที่จะได้ในสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยหนึ่งถ้วยแปลว่าเปิดรับซะ อย่าปิดกั้น อย่าสร้างกำแพงนะครับ พยายามปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระจากไพ่ judgment แล้วตัวคุณเองจะสามารถมีความสุขความสมหวังความบริบูรณ์ได้ถึงสิบเหรียญและมีโอกาสที่จะมีความรักความสัมพันธ์นั้น กลับมาก็ได้ หรือมีโอกาสที่จะมีคนอื่นมาจีบคุณมารักคุณมาชอบคุณ อย่างที่บอกว่าอาจจะมีโอกาสเป็นคนธาตุดินพฤษภกันมังกร แล้วก็มีโอกาสเป็นคนธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนได้ด้วยเช่นกันนะครับ มีโอกาสที่จะมีคนมาจีบมาชอบคุณในลักษณะของคนที่เป็น วัยรุ่นนะครับ หรืออาจจะเป็นคนที่มีอายุแต่ว่าก็เป็นคนที่แบบดูแลเอาใจใส่ take care เก่งแบบนี้เป็นต้นก็ได้เช่นกัน ราชินีถือถ้วยแล้วก็อัศวินถือถ้วยมาเนี่ยมีโอกาสที่คุณจะได้รับการ ยอมรับการเติมเต็มการมีความสุขความสมหวังความชื่นมื่นกับความรักมากกว่านี้เพราะการที่เรารักตัวเองมันจะทำให้คุณมีเสน่ห์แล้วมีคนอยากจะมามอบสิ่งดีๆให้กับตัวคุณนะครับมายื่นความรักให้กับตัวคุณมาจีบคุณมาออกตัวแรงกับคุณนะครับแบบนั้นเป็นต้นทำให้ชาวกุมเนี่ยอาจจะมีโอกาสมีแนวโน้มของความรักที่ลงตัวได้แล้วก็ความรักความสัมพันธ์ที่มันจะก้าวข้ามผ่านกับปัญหาได้แบบนี้เป็นต้นนะครับ แต่ในทางโหราศาสตร์ไทยบอกว่าดาวจะชุมนุมกันอยู่กับเรือนราศีเมษทั้งหมดสี่ดวงกุมกับดาวราหูก็คือดาวประจำตัวของคุณบางทีเนี่ยดาวประจำตัวของคุณอ่ะมันมารุมมาตุ้มกันอ่ะมันอาจจะทำให้เกิดปัญหาเกิดทุกข์ใจก่อนตอนแรกแล้วไพ่ที่ดีจะตามมาภายหลังถ้าคุณรู้จัก move on กับความรักความสัมพันธ์หรือปัญหาสิ่งที่คุณเจอได้มันจะหลุดพ้นไปแล้วคุณจะมีอนาคตที่ดีคุณจะมีความรักที่เข้ามาใหม่คุณจะมีอะไรที่มันเป็นแบบสิ่งที่ดีในอนาคตข้างหน้ามันอาจจะเชื่อมรอยต่อระหว่างเดือน ปลายเดือนเมษาถึงเดือนพฤษภาคมนะครับคุณอาจจะได้รับความสุขความสมหวังตรงนี้เติมเต็มมากกว่านี้ได้เท่าที่มันมีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะครับมีไพ่ใบนี้คือไพ่ The Hierophant รู้จักปรับรู้จักพัฒนารู้จักเรียนรู้อย่างที่บอกไปว่าเด็กถือเหรียญเนี่ยเราต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปถ้าคุณอยากมีอนาคตกับเขาที่ดีต้องไม่เร่งต้องไม่รีบต้องไม่จัดต้องไม่คุยต้องไม่พูดต้องไม่ทับถมต้องไม่อะไรกันแบบต้องถนอมน้ำใจกันต้องให้ระยะห่างกันนิดนึงเนาะประมาณนี้ถ้าคุณกำลังรอเขาอยู่จากสองไม้เนี่ยเขาจะกลับมาหาคุณนะครับใครที่แอบส่องอยู่ใครที่รอดูอยู่ใครที่กำลังรอการกลับมาของเขาเนี่ยมีโอกาสสูงมากเพราะไพ่เนี่ยมีไพ่ของการกลับมานะครับก็คืออัศวินถือถ้วยกับไพ่ Six of Cups เนี่ยแปลว่ามีโอกาสที่จะมีโอกาสของการกลับมาของคู่ครองคนรักถ้าเราพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างในการเปิดใจยอมรับรักตัวเองให้มากแล้วคุณจะมีความสุขความสมหวังมากกว่านี้นะครับเปิดพลังงานเปิด energy เปิดความรู้สึกในสิ่งที่ดีอย่าปิดกั้นเพราะถ้าเกิดคุณปิดกั้นมันจะทำให้ตัวคุณอะโหยหาแต่อดีตแล้วเราไม่สามารถที่จะ move on ไปอนาคตข้างหน้าได้แบบนั้นเป็นต้นนะครับก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะสำหรับใครที่ชอบก็อย่ายึดติดจนเกินไปนะครับเพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยโคจรทับลัคชาวกุมลัคนากุมแล้วถ้าเรายังยึดติดอยู่กับสิ่งเดิมๆสิ่งเก่าๆหรือว่าปัจจุบันจนเกินไปมันจะทำให้คุณไม่สามารถ move on ไปข้างหน้าได้อย่างเต็มประสิทธิภาพเพราะดาววินาศเนี่ยเขากุมหลักทำให้คุณอึดอัดทำให้คุณไม่เป็นตัวของตัวเองนะครับแล้วจะทำให้คุณเปลี่ยนแปลงแล้วก็ transformation ตัวเองได้ก็ต้องพยายามปล่อยวางแล้วเปิดรับพลังงานแล้วรักตัวเองให้มากแล้วคุณจะมีความสุขมากกว่านี้สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ